สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher สิริประภา ในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล เครือข่ายอินเทอร์เน็ต การประยุกต์ใช้การค้นหาข้อมูลเพื่อพัฒนาการเรียน เทคนิคการค้นหาข้อมูล หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ก็จะมีทั้งหมด สาม หัวข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ Teacher ขอทบทวนในหัวข้อของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ที่เรามีการเรียนการสอนการเขียนโปรแกรม ตัวละครเปลี่ยนท่าทางนะคะ ในการใช้โปรแกรม Scratch นะคะ ตัวละครหรือ sprite นะคะของโปรแกรม Scratch สามารถเปลี่ยนภาพได้นะคะ โดยการเปลี่ยน costume หรือลักษณะของตัวละครนะคะ ในการใช้โปรแกรม Scratch นะคะ Student ไม่จำเป็นต้องใช้งานผ่านทางคอมพิวเตอร์ ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ใช้โปรแกรม Scratch ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นการเขียนโปรแกรมผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ไม่ใช่เขียนโปรแกรมที่เราจะต้องมีการดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งในเครื่องก่อนที่จะใช้งานได้นะคะ Topic ของวันนี้คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนการสอน เราไปพบกับ conversation กันก่อนเลยนะคะ Student อย่าลืมอ่านตาม conversation ให้ Teacher นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go.
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected. People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea.
They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ conversation เรามาพบกับคำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้ หรือ vocabulary เดี๋ยวเรามา spell ไปพร้อมกันเลยนะคะ Number one search S E A R C H อ่านว่า search หมายถึง การค้นหาข้อมูล Number two keyword K E Y W O R D อ่านว่า keyword หมายถึงคำค้น Number three mark M A R K อ่านว่า mark หมายถึง เครื่องหมาย ก็ได้จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์หรือว่า vocabulary ของเรานะคะ Student อ่านตาม teacher ได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็ได้เข้ามาสู่ช่วงแบบพัฒนาทักษะลับสมองอีกเช่นเคยนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เครือข่ายอินเทอร์เน็ต Number one การนำคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อกันเรียกว่าอะไร กอไก่ การเชื่อมโยงสัญญาณ ขอไข่ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ คอควาย การโอนถ่ายข้อมูล งองู การสื่อสารข้อมูล Very good. Number one ตอบข้อขอไข่ เพราะการนำคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อกันทำให้เกิดเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ส่งข้อมูลระหว่างเครื่องได้ เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ทั่วโลกจะเรียกว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ต Number two เครื่องมือสำหรับค้นหาข้อมูลเรียกว่าอะไร กอไก่ google dot com ขอไข่ search dot any คอควาย google dot com งองู Internet Explorer Very good.
Number two ตอบขอไข่ เพราะ Search Engine เป็นเครื่องมือค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เช่น Google Number three คำค้นใดไม่เป็นการค้นหาข้อมูลแบบเจาะจง กอไก่ สัตว์ป่า ขอไข่ โทรทัศน์จอแบน คอควาย หลอดไฟฟ้าบ้าน งองู มอเตอร์ของเล่น Very good. Number three ตอบกอไก่ เพราะคำค้นสัตว์ป่าเป็นคำค้นที่กว้างๆ ไม่เจาะจง ทำให้แสดงข้อมูลสัตว์ป่าออกมาหลายชนิด Number four แหล่งข้อมูลใดที่เป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการ กอไก่ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ขอไข่ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คอควาย ดอท โอ ซี ดอท ที เอช งองู ดอท จีโอ ดอท ที เอช Very good. Number four ตอบงองู เพราะ ดอท จีโอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลไทย Number five การค้นหาข้อมูลที่ทันสมัยควรพิจารณาจากสิ่งใด กอไก่ ชื่อของเว็บไซต์ ขอไข่ วันที่สร้างข้อมูล คอควาย หน่วยงานที่สร้างข้อมูล งองู โปรแกรมที่เว็บไซต์อ้างอิง Very good. Number five ตอบขอไข่ เพราะการค้นหาข้อมูลที่ทันสมัยควรพิจารณาจากวันที่สร้างข้อมูล ยิ่งใกล้ปัจจุบันที่สุดก็ยิ่งทันสมัยที่สุด Number six การค้นภาพมาเผยแพร่ควรพิจารณาในสิ่งใด กอไก่ สีของภาพ ขอไข่ ลักษณะภาพ คอควาย ขนาดของภาพ งองู สิทธิการใช้งาน Very good.
Number six ตอบงองู เพราะเมื่อค้นหาภาพบนอินเทอร์เน็ตเพื่อนำมาเผยแพร่ ควรพิจารณาสิทธิการใช้งานของภาพนั้น เพื่อไม่ให้ละเมิดลิขสิทธิ์ของเจ้าของภาพ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับลับสมองของเรานะคะ Student ตอบถูกกันทุกข้อบ้างไหมคะ Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เก้าสิบสอง นะคะคำที่ teacher ทำสีแดงไว้นะคะ ให้ student ขีดเส้นใต้วงกลมไฮไลท์ข้อความ เป็นใจความสำคัญนะคะ ให้กลับมาอ่านหนังสือในการเตรียมสอบนะคะ Topic ของวันนี้นะคะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์เทคโนโลยีหลายชนิด สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ เช่น เราใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในการค้นหาข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แล้วนำข้อมูลไปดำเนินการในลักษณะต่างๆ เช่น ทำรายงาน นำเสนองาน Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เก้าสิบสาม ค่ะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีข้อมูลและบริการต่างๆ เป็นจำนวนมาก ข้อมูลต่างๆ ที่เก็บอยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จะอยู่ในรูปแบบของเว็บเพจ วิธีการอ่านข้อมูล จะใช้โปรแกรมที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับอ่านเอกสารบนเว็บเพจ ส่วนการค้นหาข้อมูลนิยมใช้ Search Engine เช่น Google เมื่อเรียกใช้งานจะแสดงหน้าจอดังภาพนะคะ การค้นหาข้อมูลที่เราสนใจ โดยใช้ Search Engine นั้น จะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าคำค้น เมื่อป้อนคำค้นที่ต้องการค้นหาลงไปแล้ว ให้กด Enter จะพบข้อมูลรายการต่างๆที่แสดงออกมา Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เก้าสิบสี่ นะคะ ตัวอย่างการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับถ่านไฟฉาย โดยป้อนคำค้นว่าถ่านไฟฉายดังภาพนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พิมพ์คำค้นสำหรับค้นหาลงไป ข้อที่สองคำค้นแนะนำต่างๆจะแสดงออกมานะคะ เช่น เราพิมพ์คำว่าถ่านไฟฉาย มันก็จะขึ้นคำแนะนำเกี่ยวกับถ่านไฟฉายขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ หลังจากที่มีการฟังอธิบายไปแล้วบ้างนะคะ teacher มีคำถามมาถาม student อีกเช่นเคยนะคะ คำถามคือ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต มีข้อดีและข้อควรระมัดระวังอะไรบ้าง Very good เก่งมากๆเลยค่ะ student คำตอบ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต จะทำให้ได้ข้อมูลที่รวดเร็ว ตรงหรือใกล้เคียงตามที่ต้องการ แต่สิ่งที่ควรระวังคือ ข้อมูลที่ค้นหามา มีความน่าเชื่อถือหรือถูกต้องหรือไม่ Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เก้าสิบห้า นะคะ เมื่อป้อนคำค้นลงไปแล้วกด Enter โปรแกรมจะแสดงหน้าเว็บเพจต่างๆที่เกี่ยวข้องออกมาให้เห็นจำนวนมาก เราสามารถใช้เมาส์เลือกไปยังหัวข้อที่ต้องการได้ทันทีดังภาพนะคะ จากหน้าจอการทำงานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการแสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับถ่านไฟฉาย ที่เราทำการค้นหาขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการสิ่งไหนนะคะ ก็เรากดเข้าไปดูในแต่ละหัวข้อเว็บที่เกี่ยวกับถ่านไฟฉาย แล้วถึงค่อยเลือกว่าเราจะใช้งานอันไหนนั่นเองนะคะ ให้ Student เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เก้าสิบหก นะคะ จากตัวอย่างจะพบว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับถ่านไฟฉายปรากฏจำนวนมาก ข้อมูลบางอย่างเป็นข้อมูลที่เราอาจไม่ต้องการ ในบางเว็บเพจอาจจะมีข้อมูลที่เราต้องการ ดังนั้น ถ้าเราต้องการค้นหาข้อมูลที่ตรงกับความต้องการอย่างรวดเร็ว ควรใช้คำค้นที่ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการมากที่สุด เช่น ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับความต่างศักย์ไฟฟ้าของถ่านไฟฉาย อาจใช้คำค้นว่า ความต่างศักย์ถ่านไฟฉาย หรือถ้าต้องการทราบว่าถ่านไฟฉายมีกี่ชนิด อาจใช้คำค้นว่าชนิดของถ่านไฟฉายนะคะ ภาพการใช้คำค้นที่ตรงกับข้อมูลมากที่สุดนะคะ ให้เราไปคลิกเมาส์ที่ช่องค้นหาของ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ความต่างศักย์ของถ่านไฟฉาย หรือชนิดของถ่านไฟฉาย จากนั้นกด Enter หรือว่ากดค้นหาด้วย Google นะคะ ให้ Student เปิดหนังสือเรียนมาที่หน้า เก้าสิบเก้า ค่ะ นอกจากนี้การค้นหาข้อมูลยังสามารถระบุชนิดของข้อมูลได้อีกด้วย เช่น ค้นหาภาพ ค้นหาวิดีโอ ด้วยพิมพ์ข้อความแล้วคลิกเมาส์เลือกดังภาพนะคะ ภาพการค้นหาวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับชนิดของถ่านไฟฉายนะคะ การค้นหาวิดีโอชนิดของถ่านไฟฉาย ให้เราทำการติ๊กเลือกนะคะ ตรงด้านล่างที่อยู่กับช่องค้นหานะคะ เลือกว่าเป็นวิดีโอนะคะ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ชนิดของถ่านไฟฉายแล้วกด Enter นะคะ ก็จะขึ้นในส่วนของวิดีโอที่เกี่ยวกับถ่านไฟฉายขึ้นมาทั้งหมดให้เราเลือกนะคะ Teacher จะทำการทบทวนซ้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเรามีการเรียนเรื่องเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะเป็นการค้นหาข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น Google นะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของ Gmail ต่างๆนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศหลายชนิด สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เช่น เราใช้โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์เคลื่อนที่ในการค้นหาบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วนำข้อมูลไปดำเนินการในลักษณะต่างๆ เช่นการทำรายงานหรือนำเสนอข้อมูล การค้นหาข้อมูลนะคะ ก็เป็นการที่เรานำสิ่งที่เราต้องการลงไปพิมพ์ในช่องที่ให้ search นะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำค้นลงไป เราต้องการอะไรให้เราพิมพ์คำนั้นลงไป จากนั้นกด Enter หรือกดค้นหาด้วย Google นะคะ ถ้าเราต้องการค้นหาในส่วนของวิดีโอนะคะ ให้เราพิมพ์คำค้นเช่น ชนิดของถ่านไฟฉายหรือภาพสวยๆนะคะ ก็ให้เราคลิกเลือกตรงวิดีโอด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วกดค้นหาเช่นเคยนะคะ หรือว่ากด Enter นะคะ ก็จะขึ้นในส่วนของวิดีโอที่เราต้องการขึ้นมาให้เราไปเลือกใช้งานเยอะแยะนะคะ การค้นหาข้อมูลในบางเรื่องจะพบข้อมูลมากมาย การนำเสนอข้อมูลมาใช้งาน เราต้องเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้ และเลือกข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือก่อนนำมาใช้งานนะคะ สรุป การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ บริการบนอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว และสามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ การค้นหาข้อมูลในบางเรื่องนะคะ จะพบข้อมูลที่มากมาย การนำข้อมูลมาใช้งานก็จะต้องมีการเปรียบเทียบก่อนว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จ อันไหนน่าเชื่อถือได้นะคะ ให้ค้นหาข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือก่อนที่จะนำมาใช้งานนะคะ ฝึกหัดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ แบบฝึกหัดคือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ค้างให้ครบนะคะ และทบทวนเนื้อหาบทเรียนในหนังสือหน้า เก้าสิบสอง ถึงหน้า หนึ่งร้อย เพื่อทำการเตรียมตัวสอบปลายภาคนะคะ นักเรียนนะคะ คนไหนที่มีงานค้างอยู่ในส่วนของแบบฝึกหัดที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่มีการเปิดเรียนมานะคะ ให้ทำให้เสร็จนะคะ teacher จะไม่สั่งในส่วนของแบบฝึกหัดสัปดาห์นี้ จะให้ student เคลียร์งานให้เสร็จนะคะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนผักเจ้าปัญหา โพล่า
อะไรเหรอลิปดา
ลิปดาไม่ไหวแล้วลิปดาจะเป็นลม
โอ้ยนี่ลิปดาหัดออกกำลังกายซะบ้างนะร่างกายจะได้แข็งแรงไม่อ้วนเป็นหมูแบบนี้แถมสุขภาพดีด้วยนะมาเถอะยอมเหนื่อยหน่อยอีกนิดเดียวก็จะครบรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ลิปดาไม่ชอบออกกำลังกายนี่นาเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนเอาของกินใส่ปากยังง่ายกว่าอีก
อย่าบ่นหน้าลิปดามาเร็วใครไปถึงศาลาตรงโน้นก่อนคนนั้นชนะ
เย้ลิปดาถึงก่อน
ลิปดาต้องขี้โกงอีกตามเคยแน่ๆเลย
เออาก็หาว่าลิปดาขี้โกงชอบใส่ร้ายลิปดาตลอดเลยอะ
แล้วนี่ออกกำลังกายเสร็จแล้วลิปดาจะไปไหนต่อ
อ๋อลิปดาต้องไปซื้อผักให้คุณแม่ที่ตลาดน่ะ
โอเคงั้นเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะมืดซะก่อน
แย่แล้วโพล่า
ฮะอะไรเหรอลิปดา
ลิปดาลืมไปแล้วว่าคุณแม่ให้ซื้อผักอะไรบ้างอะสิ
โอ้ยลิปดาแล้วทำไมไม่จดมาเล่า
ก็ลิปดาลืมนี่นาโหยทำยังไงดีล่ะ เอาแล้วสิเกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วลิปดาจะทำยังไงดีนะ
เออคิดออกแล้วโทรศัพท์มือถือไงล่ะลิปดา
อ๋อจริงด้วยเราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทางโทรศัพท์มือถือนี่นา รวดเร็วฉับไวทันใจ คุณแม่คะคุณแม่จะเอาผักอะไรบ้างคะลิปดาลืมค่ะ
อ๋อเอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาจ้ะ
จัดไปค่ะคุณแม่เดี๋ยวเจอกันนะคะ โพล่าโพล่าอันไหนคือผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาเหรอ
โอ้ยอันนี้โพล่าก็ไม่แน่ใจเราถามแม่ค้ากันเลยไหม
แม่ค้าจ๊ะเอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาค่ะ
หยิบใส่ตะกร้าเลยลูกแล้วก็เอามาจ่ายตังค์ที่ป้า
อ๋อผักสามอย่างที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
โอ้ตรงนั้นแหละจ้ะอยู่แถวนั้นแหละหาดูโพล่าว่าเราโทรถามคุณแม่อีกรอบดีกว่า
ฮัลโหลผักที่คุณแม่ฝากให้ซื้อน่ะหน้าตามันเป็นยังไงเหรอคะ
เออแม่จะพูดยังไงดีล่ะเอาแบบนี้นะลิปดาคุยกับแม่ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ดีไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันคืออะไรเหรอคะ
เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้คนนิยมใช้กันมากนอกจากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกันได้แล้วยังสามารถส่งรูปภาพและวิดีโอที่ต้องการได้อีกด้วย
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวแม่จะส่งรูปผักที่แม่ต้องการไปให้ทางไลน์ลิปดาก็เปิดดูแล้วก็ซื้อตามรูปที่แม่ส่งไปเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ ดีนะที่มีแอปไลน์ไม่งั้นลิปดาซื้อไม่ถูกแน่ๆเลยอะแม่ค้าเขาก็วุ่นๆไม่ว่างตอบลิปดาซะด้วย
การสื่อสารมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบก็มีเหตุผลในการเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย โทรศัพท์ อีเมล หรือแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นโทรศัพท์ ผู้คนที่เลือกใช้ก็จะเป็นกรณีที่มีเรื่องด่วน เพราะสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นทางอีเมล ก็จะเป็นกรณีที่ต้องส่งไฟล์งาน หรือไฟล์เอกสารที่มีข้อมูลมากๆ ถ้าเป็นวิดีโอคอล เราก็จะสามารถเห็นภาพเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยได้ และยังมีบล็อกที่จัดเป็นกลุ่มข้อมูลกลุ่มหนึ่งที่นำมารวมกันไว้ เพื่อประโยชน์ในการถ่ายโอนข้อมูลอย่างรวดเร็ว หรือเราอาจจะติดต่อสื่อสารกันด้วยโปรแกรมสนทนาต่างๆ เช่น Facebook ที่สามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตัวเอง ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนทั้งแบบข้อความ ภาพ เสียง และวิดีโอ Instagram แอปพลิเคชันถ่ายภาพ และแต่งภาพบนสมาร์ทโฟน และสามารถแชร์รูปภาพสวยๆ อวดเพื่อนๆได้ และที่แม่ใช้ไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับลิปดา เพราะว่าสะดวกรวดเร็ว และสามารถส่งรูปภาพผักเป็นตัวอย่างให้ลิปดาไปซื้อด้วยยังไงล่ะจ๊ะ
ลักษณะการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับคนอื่น เช่น ใช้นัดหมายในการประชุม การแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นในการเรียน เป็นต้น โดยการใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันนั้น สามารถใช้ช่องทางต่างๆ เช่น อีเมล เว็บไซต์ บล็อก โปรแกรมสนทนา หรือโปรแกรมสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
หากใครมีข้อสงสัยสามารถติดต่อ teacher ได้ผ่านทาง ไลน์ Group หรือใน Google Classroom หรือ ไลน์ ส่วนตัว teacher นะคะ พบกับ teacher สิริประภาได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ